ก็กำลังจะออกจากบ้านนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะตั้งยิ้มยันสัใสานะคะาสู้ๆค่ะ <c oughs> ไปเลไรับบทมาก่อนลาอีกแล้วจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงเราก็ มีช้างมีความช้าเกิดขึ้น <Yeah. S 2> สาวเกาหลีท่านหนึ่งนะคะ mm hmm. แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะคือกางเกงเองแบบไม่แน่นไม่รัดเสือ้อเอวต่ำเวอร์โ mm hmm. น้ตี่อยู่นี้แม่งคุดเขินเลยถือกล้องแล้วก็อ่านอนะ่เี้ย ก็ยังจะไม่ค่อยมีคนนะคะอันนี้คือในเมืองอก็จะเดินไปขึ้นแคมปการผมก็คือต้องใส่หมวเพราะว่าผมไม่ได้เลยวันนี้วิช <c oughs> <c oughs> าทำตั้งแต่เมื่อคืนนะที่รุนแรงที่สุดคงจะเป็นสิวตอนนี้นะ <laughs> it's okay. <laughs> it's okay. <laughs> it's <laughs> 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 How about your kiss? Uh, they don't have that. <laughs> too <much> sugar. Uh, <laughs> <yes>. <laughs> I don't let my kids eat that. Yeah, use your turn. What do we do? Okay. Or <laughs> <Internet>. <laughs> <laughs> <Six>? <laughs> oh, how often <sighs> do you do play computer games? not <laughs> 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 Not often, What maybe... Pan over. Pan -over. Yeah they mm -hmm. mm -hmm. uh, uh, pressure do you do i will be on the table face down one person will get one card the top card and then there will be one activity and then i'm going to say Three negative. Don't worry about I'm going to say this person is not cooking. This person is not happening in the picture with three negative present continuous statement. Player ask the present continuous yes or no question is he to find out the picture that matches the oh, She isn't writing. Mm. Oh, okay. สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่อินเชอินชไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะนี่คือนี่คือขนมกล้ยค่ะบรรยากาศหองเรียน i d k i n d e t We a p First time. First time. Yes. First time. You just t e s o t n i n in e l i s Like a pudding? No, not pudding. You in Thailand we use the different kind of iso sweet, which is like pomegranate sweet. How about it? It's like a cake. Yes. Steam. I think it's like a cake slash pudding. Ah, I like it, especially because it's warm. Yes. Like I think for for to say that. What's the name of this? In Malay, say halom goya. Halom goya. Banana. What is it called? Steamed banana cake, lor. I don't know. Steamed banana cake. Maybe. Just one more piece. V P. It's good. Really? I love banana. Tell <laughs> <laughs> it to my auntie. Tell your auntie. She did great. อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม I really like it yeah Thank you for the spoon โอ a y ค่ะใช่ใช่ Everyone ค o ทุกคำคำที่งงมากปกติมันจะต้องเป็นแบบ Cookie จริงอันนี้ก็คือเอาขนมป้วยมากินค่ะอยู่ไทยยังไม่กินเลยกูงงว่ะอย่าอย่าค่ะอย่าค่ะ d o n n do d h a t เนอะ ปรากฏการใหม่กาวกาวกาวี่อีโอเคปุงตัวเข้าไปเลยแม่ยังมึงใจอยูนี้ติดมากแม่ คุณแม่เนี่ยมันไม่โเกดสทร์กันเลิกเรียนแล้วนะคะเลิกเรียนแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังรอรถแส้ว่ามึงไปทำเหรอยูทูบเบอร์หุ้ยมีกล้องไงเดี๋ยวมึงกูไปกับมึงแล้วกันไม่จำเป็นค่ะไม่เชิญไปแสรับเชิญมึงทำนี่ดีกว่าทำเป็นแบบมือ่ะรสองคนอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรภารกิจตามหาห้องน้ำค่ะนี่คิดว่าน่าจะเป็นห้องน้ำลงมาดิ แทนวอล์กอินนะโอเคพี่แบบต้องมาต้องมาไอ้นี่ก่อนแต่ว่ากูบุกมาแล้วไง this this one we book I think I will get the vaccine in this because walk in have two beds why you speaking l i s h อ่ะ ไม่รู้ everyone in this this pharmacy ไทยพเกสามผีโพงเซนนี่อ๋อมาตัวนี้ก่อนนะคะ You cut the line uh? Excuse เรื่อไปฉีดวัคซีนมาเป็นยังไงบ้าก็ตึงๆปกติแต่ว่าคือหมอฉีดไว้มากแล้วก็ถามเขาว่าจะมีเอฟเฟกอะไรไหมเขาก็บอกว่า ก็อาจจะแค mm. like ่แบบปวดปวดไม่เมื่อยนิดหน่อยแต่ว่าคือจะไม่ได้แบบเหมือนแบบวัคซีนโควิดอะไรเงี้ยเออแต่ตอนนี้ก็คือแบบปวดปวดแต่ก็เออเขาบอกให้กินยาพาราเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปห้องห wow. yeah. okay. so ้องเธอซึง uh ก็จะไปเทคพาราเซติมอลส่วนนี้คือดูป่วยป่ะอากาศวันนี้ก็คือใส่เสื้อหนึ่งตัวส p ป s p บายเวอร์อ่าตอนตอนตอนเย็นอะได้แล้วก็คือข้างในเมืองมันไม่หนาวง เต่าอมองมันไม่ค่อยมีลมถ้าไปนอกเมืองก็คือแบบบ้านมันแบบชั้นเดียวกันหมดอ่ะมื้อเช้าคือแบบค่อยให้ความรู้มากเกินเออแล้วคือมื้อเช้าแบบควันอมปากแต่ที่เนี่ยไม่หนาวแต่ถ้าถ้าไปในโชว์วิดีโอควันอมปากนี่เดี๋ยวไปหาก่อนฮัลโหลตอนนี้เราเจอเพื่อนแล้วนะคะแล้วกงเป็นไรมัวมากแม่ฮัลโหลเาฮัลโหลและนี่ก็คือเพื่อนใหม่และนี่ก็คือเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนใหม่มารวมกัน เออยู่ล้วคอะไรนี่ค่ะนี่น้ำหวยโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์นะคะแต่งตัวแบบท่องเที่ยวท่านหนึ่งมาวันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็จะไปโบสกันนะคะก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงเข้าที่ไทยก็เข้าเคยเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าที่นี่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะ พิธีใดๆน่าจะคล้ายๆกันนะเดี๋ยวลองไปดูกันอันนี้เดี๋ยวจะใช้กล้องถ่ายก็จะสั่นๆั่งหนึงโบสถนะคะเข้า11บอโมงครึ่งนะเป็นแบบเหมือนมีร้องประสานเสียงใดๆด้วยอันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่าตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ ทอดมานะคะนน่นี่ชิคเก้นนี่ก็เป็น,นห้องสมุด